คืนสยองบนห้างกลางป่า เสียงใบไม้ไหวกับเสียงจิ้งหรีดดังระงมทั่วป่าลึก ท่ามกลางความมืดมิดของค่ำคืน มีเพียงแสงจันทร์ที่ลอดผ่านกิ่งไม้ลงมาเป็นเงาสะท้อนบนพื้นดิน ชายสามคนเดินลัดเลาะไปตามทางเดินเล็กๆ ในป่าพร้อมปืนล่าสัตว์สะพายหลัง พวกเขาคือบอยเดชและมงคลกลุ่มพรานสมัครเล่นที่ตัดสินใจออกล่าสัตว์กลางป่าในจังหวัดทางภาคเหนือของประเทศไทย คืนนี้พระจันทร์เต็มดวงสงสัยว่าจะโชคดี บอยกระซิบกับเพื่อน ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะห้างที่เราจะไปนั่งคืนนี้มันเก่าแก่ เคยมีพรานเก่าหลายคนมานั่งแล้วกลับไปแบบแปลกๆ มงคลพูดเบาๆ แต่ในน้ำเสียงมีแววลังเลเดชหัวเราะ กลัวอะไรไม่มีอะไรหรอก คืนนี้เราจะได้กวางหรือเก้งตัวโตแน่ เมื่อเดินมาถึงห้างล่าสัตว์ที่ตั้งอยู่บนต้นไม้ใหญ่ พวกเขาก็ปีนขึ้นไปห้างไม้เก่านี้ ตั้งอยู่กลางป่า ห่างจากหมู่บ้านหลายกิโลเมตร โครงสร้างเป็นไม้ไผ่กับกระดานไม้เก่าๆ ที่เริ่มผุพัง แต่ยังพอใช้งานได้ พวกเขาจัดแจงที่นั่งวางปืนไว้ในระยะที่หยิบจับได้ง่าย ห้างสูงประมาณ 4 เมตร จากพื้นเวลานี้มีเพียงเสียงแมลงกลางคืน และเสียงลมพัดใบไม้ดังซู่ซ่า เสียงป่าเงียบสงัด แต่ก็ดูลึกลับน่าขนลุกเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง พวกเขาไม่ได้ยินเสียงสัตว์ใหญ่เลย แม้แต่น้อย ทั้งที่ปกติหากเงียบแบบนี้มักจะมีอะไรบางอย่างเดินผ่านมา บอยกระซิบ รู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองอยู่หรือเปล่า เดชพอยักหน้า ปกติป่ามันไม่เงียบขนาดนี้ มงคลกลืนน้ำลายหยิบไฟฉายขึ้นมาส่องไปรอบๆพื้นป่าเบื้องล่าง แสงไฟฉายจับต้องต้นไม้สูงใหญ่เถาวัลย์ระโยงระยาง แต่แล้วสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นบางสิ่งที่ทำให้หัวใจเกือบหยุดเต้น มีเงาดำบางอย่างยืนอยู่ใต้ต้นไม้ นั่นมันตัวอะไร มงคลกระซิบ พร้อมกับดึงแขนเดชให้ดูเดชจ้องไปที่เงาดำ มันสูงโปร่งยืนนิ่งไม่ไหวติง แต่เมื่อมงคลขยับไฟฉายให้ส่องตรงๆ มันก็หายไปเหมือนไม่เคยมีอะไรอยู่ที่นั่น หัวใจของทั้งสามเต้นแรงไม่มีใครกล้าเอ่ยอะไรออกมาได้ แต่เงี่ยหูฟังเสียงป่าเสียงเหมือนมีบางอย่างเดินอยู่ใต้ห้าง เสียงฝีเท้านั้นช้าและหนักหน่วง ราวกับมีบางสิ่งกำลังเดินวนไปมาใต้ห้างไม้เก่าที่พวกเขานั่งอยู่ บอยกอดปืนแน่นกระซิบเสียงสั่น พวกมึงได้ยินไหม ไม่มีใครตอบ แต่ทุกคนรู้ดีว่าเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของสัตว์ป่าแน่ๆเสียงเดินนั้นยังคงดังขึ้นเรื่อยๆ และเหมือนจะเดินวนรอบต้นไม้ที่เป็นฐานของห้าง พวกเขาพยายามมองลงไป แต่ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากเงามืดของป่ารกทึบ ทันใดนั้นเสียงเดินก็หยุดลงบรรยากาศเงียบสนิท จนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ทุกคนเฝ้ารออย่างตึงเครียดก่อนที่เสียงเสียงหนึ่งจะดังขึ้นมาจากใต้ห้าง พวกมึงลงมา เสียงนั้นเบาและแหบแห้งเหมือนเสียงของคนแก่ที่ไม่ได้พูดมานาน แต่มันดังมาจากเบื้องล่างของพวกเขา ไม่มีใครกล้าตอบ ไม่มีใครกล้าขยับ ลงมา กูบอกให้ลงมา เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงตะคอกทุกคนตัวแข็งทื่อ พยายามเพ่งมองไปที่พื้นเบื้องล่าง และในตอนนั้นเอง แสงจันทร์ก็เผยให้เห็นบางสิ่งมือสองข้างสีดำสนิทกำลังจับขอบของห้าง มือนั้นมีนิ้วเรียวยาวผิดมนุษย์ ผิวหนังเหี่ยวย่นเหมือนซากศพที่แห้งกรัง แต่เล็บของมันยาวคมราวกับกรงเล็บของสัตว์ป่า บอยแทบจะกรีดร้องออกมา แต่เดชรีบเอามือปิดปากเพื่อลดเสียง มือปริศนานั้นเริ่มไต่ขึ้นมาช้าๆเหมือนกำลังจะดึงตัวเองขึ้นมาทุกคนคว้าปืนขึ้นมาเตรียมยิง แต่ก่อนที่พวกเขาจะเหนี่ยวไกมือปริศนานั้นก็หายไปในพริบตา พร้อมกับเสียงหัวเราะแหบพร่าที่ดังสะท้อนอยู่ในป่า มงคลตัวสั่นรีบหันไปกระซิบ กูว่าเราต้องหนีแล้ว เดชโพยักหน้าทั้งสามคนค่อยๆลุกขึ้น แต่ทันใดนั้น ห้างไม้ก็สั่นสะเทือนเหมือนมีบางอย่างกำลังเขย่ามัน ทุกคนทรงตัวแทบไม่อยู่เสียงไม้ลั่นเอี๊ยะอาจเหมือนมันกำลังจะพัง พวกเขาไม่มีทางเลือกอีกต่อไปต้องหนี เดชเป็นคนแรกที่กระโดดลงจากห้าง ตามด้วยบอยและมงคลทั้งสามคนวิ่งอย่างสุดชีวิต โดยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เสียงฝีเท้าตามหลังมามันกำลังตามมา พวกเขาวิ่งลัดป่าฝ่าความมืดไป โดยไม่แม้แต่จะหันกลับไปมอง จนกระทั่งแสงไฟจากหมู่บ้านส่องมาถึง พวกเขาจึงหยุดและหอบหายใจหนัก พวกเขารอดแล้ว หรือเปล่า ทันใดนั้นเสียงแหบพร่าก็ดังขึ้นอีกครั้ง กระซิบอยู่ข้างหู